ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอดอนเจดีย์นำเสนอรายวิชาสุพรรณบ้านฉันสองเรื่องคุณลักษณะอันพึงประสงค์สิบเอ็ดประการของคนดีศรีสุพรรณ ปัจจุบันเยาวชนไทยมีพฤติกรรมที่หลากหลายและแตกต่างกันไปตามสภาพแวดล้อมและสังคมแต่สาเหตุที่สำคัญก็ล้วนเกิดจากการปลูกจิตสำนึกในวัยเด็กของผู้ปกครองครูอาจารย์รวมถึงโรงเรียน อีกทั้งการคบเพื่อนที่หลากหลายทำให้เป็นศูนย์รวมของพฤติกรรมของเด็กก็ว่าได้ ดังนั้นการปลูกฝังเยาวชนควรเริ่มตั้งแต่วัยเด็กตามสำนวนไทยไม้อ่อนดัดง่ายไม้แข็งดัดยากโรงเรียนสถาบันการศึกษาและหน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี จึงมีโครงการที่ชื่อว่าเยาวชนคนดีศรีสุพรรณ ที่มีกฎและกติกาอยู่ร่วมกันในสังคมทั้งสิ้นสิบเอ็ดข้อด้วยกันประกอบด้วย ข้อที่หนึ่งรักษาความสะอาดร่างกายบ้านเรือนและชุมชน การระวังดูแลรักษาและป้องกันไม่ให้เกิดความสกปรกซึ่งความสะอาดเป็นปัจจัยพื้นฐานของการมีสุขภาพที่ดีทั้งสุขภาพตนเองและชุมชน ความสะอาดควรเริ่มต้นที่ตัวคนคือร่างกายสะอาดก่อนตามลำดับตลอดจนอาภรณ์ที่สวมใส่สะอาด ที่อยู่อาศัยบ้านเรือนชุมชนสะอาด นอกจากความสะอาดแล้วต้องมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยอีกด้วยการสร้างนิสัยรักความสะอาดควรเริ่มตั้งแต่เด็กโดยสมาชิกในครอบครัว เป็นตัวอย่างปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ข้อที่สองมีจิตสำนึกร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำนาเลี้ยงสัตว์จำเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องใช้น้ำมาประกอบอาชีพ แหล่งน้ำที่ได้มาจากคลองชลประทานและคลองธรรมชาติซึ่งเปรียบเสมือนสายโลหิตที่หล่อเลี้ยงชีวิตชาวสุพรรณบุรีจึงได้ตระหนักและเห็นความสำคัญช่วยกันอนุรักษ์ดูแลรักษาแม่น้ำลำคลองซึ่งอยู่คู่กับชาวสุพรรณบุรีตลอดมา ข้อที่สามมีวิถีประชาธิปไตย การมีวิธีการดำเนินชีวิตที่ยึดหลักการของความเสมอภาคและเสรีภาพของบุคคลเป็นหลักในการดำเนินชีวิต แสดงออกด้วยการใช้เหตุผลด้วยการแก้ไขปัญหาการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นใช้การประนีประนอม ยอมใช้มติเสียงข้างมากในการตัดสินปัญหาของส่วนรวมการให้สิทธิ์ร่วมกันคิดร่วมกันทำ ร่วมกันแก้ไขปัญหาและรับผลประโยชน์ร่วมกันของครอบครัวหมู่บ้านและชุมชน ข้อที่สี่เป็นผู้ประหยัดออมและนิยมไทย การลดรายจ่ายโดยการปลูกพืชผักสวนครัวการเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่การเพิ่มรายได้โดยการรวมกลุ่มการผลิตสินค้าการนิยมไทย ชาวสุพรรณบุรียึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์มีความภาคภูมิใจในการเกิดบนผืนแผ่นดินไทย การนิยมไทยที่ปฏิบัติกันมาตลอดได้แก่การไหว้การยิ้มการทำบุญตักบาตรการทำกิจกรรมในวันสำคัญการมีชีวิตอย่างเรียบง่ายการกินของไทย ใช้ของไทยการอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่น ข้อที่ห้าปฏิบัติตามหลักเบญจศีลเบญจธรรม การปฏิบัติตามหลักเบญจศีลเบญจธรรมหรือหลักธรรมของศาสนาที่มุ่งให้เยาวชนและประชาชนทุกคนรักษากายรักษาวาจาและจิตใจของเราให้อยู่ในระเบียบวินัยตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สอนให้ละเว้นความชั่ว มีความมุ่งมั่นต่อการทำความดีตามหลักเบญจศีลเบญจธรรม ข้อที่ หก มีมารยาทแบบไทย ประเทศไทยมีศิลปะและวัฒนธรรมประเพณีมากมายที่แสดงถึงความเป็นอารยประเทศและเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยไม่ว่าจะเป็นการกราบการไหว้การแสดงความเคารพการเดิน การนั่ง การพูด คนไทยจะแสดงออกได้อย่างงดงามคนไทยได้ตระหนักถึงการมีมารยาทแบบไทยเป็นอย่างยิ่ง จึงได้ส่งเสริมและรวมใจกันปฏิบัติตนเป็นผู้มีมารยาทแบบไทย ข้อที่ เจ็ด มีวินัยจราจร การปฏิบัติตามกฎหมายจราจรทางบกในการใช้รถ ใช้ถนน การเดินคือไม่ฝ่าฝืนสัญญาณจราจรเช่นสัญญาณมือ สัญญาณนกหวีดไม่ฝ่าฝืนเครื่องหมายจราจรเช่นป้ายห้ามข้าม ดังนั้นรัฐบาลจึงมีมาตรการบังคับใช้กฎหมาย เพื่อเป็นการลดอุบัติเหตุและการสูญเสียจากอุบัติเหตุ ตลอดจนแนวทางในการป้องกันจึงมีมาตรการในการกวดขันวินัยจราจรเกิดขึ้น ข้อที่ แปด เป็นคนตรงต่อเวลา การบริหารเวลาในการทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง รู้ลำดับความสำคัญก่อนหลังการปลูกฝังให้ทุกคนรู้จักการรักษาเวลาและปฏิบัติตนให้เป็นคนตรงต่อเวลาอาทิรักษาเวลาในการนัดหมายเข้าที่ประชุมก่อนเวลา มีการวางแผนกำหนดการทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง ข้อที่ เก้า ปฏิบัติตนในการเข้าแถวเรียงลำดับก่อนหลังในการเข้ารับบริการ การเรียงลำดับก่อนหลังเป็นการจัดให้เป็นระเบียบตามตำแหน่งที่มาก่อนหลัง เช่นการเข้ารับบริการให้สถานที่ต่างๆย่อมสามารถจัดตัวเองให้เป็นระเบียบตามตำแหน่งที่มาก่อนหลังบุคคลที่ให้บริการแก่บุคคล ที่อยู่ในตำแหน่งมาก่อนตามลำดับจะทำให้ดูเป็นระเบียบต่อผู้ที่พบเห็นและสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นไม่สับสน ข้อที่ สิบ ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบและข้อบังคับของสังคม การเคารพกฎเกณฑ์เป็นหลักการพื้นฐานของการอยู่ร่วมกัน ของผู้คนในสังคมโดยปกติสุขไม่ว่าจะเป็นสังคมใดหรือประเทศใดการอยู่ร่วมกันของผู้คนเป็นจำนวนมากในสังคมต้องอาศัยกฎระเบียบกติกาของสังคม ซึ่งคนในสังคมนั้นๆจำต้องเรียนรู้กฎกติกาของสังคม พร้อมทั้งต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวม คือต้องยอมรับและปฏิบัติตาม กฎเกณฑ์กติกาทางสังคม ข้อที่ สิบเอ็ด ไม่พัวพันยาเสพติด ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาต่อสังคมที่มีความสลับซับซ้อนส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อสังคมทุกๆด้าน ดังนั้นเพื่อให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชนและราษฎร จึงจำเป็นต้องร่วมมือกันช่วยกันดูแลเด็กเยาวชนในกลุ่มเสี่ยงไม่ให้พัวพันกับยาเสพติดโดยการตั้งกฎระเบียบข้อบังคับ เพื่อใช้ลงโทษแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม จากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี